เผาถ่านอย่างไรให้ยั่งยืนคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ สวัสดีครับทุกคนผมดนเองนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องดลเข้าสวนอย่าลืมที่จะกดติดตามด้านล่างตรงนี้นะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะเอามานำเสนอกับคุณทุกอาทิตย์ครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการเผาถ่านอย่างไรให้ยั่งยืนครับเพราะตอนนี้มันเริ่มมีคำถามเยอะแยะเข้ามาถามผมนะครับว่าดนเอาไม้มาจากไหนดนทำไงถึงให้มีไม้ตลอดทั้งปีหรือดนทำไงถ่านฉันล้นมือแล้วไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหนนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพวกนี้ครับว่าทำอย่างไรให้มันยั่งยืน หากมองในความยั่งยืนของการเผาถ่านในมุมมองของผมเองนะครับผมมองว่ามันมีสองปัจจัยหลักๆครับคือหนึ่งเลยก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องมีไม้เผาตลอดทั้งปีครับสองเลยคือคุณจะหาตลาดอย่างไรเพื่อจะให้ระบายสินค้าของคุณได้ทั้งปีเช่นเดียวกันครับจะไม่เป็นประโยชน์เลยถ้าเกิดคุณมีไม้เผาตลอดทั้งปีแต่ไม่มีตลาดรองรับหรือแม้กระทั่งคุณมีตลาดรองรับมากมายแต่คุณไม่รู้จะเอาไม้จากไหนมาเผาดังนั้นวันนี้เราจะมาจัดการสองปัญหาหลักๆเหล่านี้กันครับ ก่อนที่เราจะไป ดูความยั่งยืนของการเผาถ่านกันนะครับผมอยากให้ทุกคน ลองถามตัวเองดูก่อนว่าคุณเผาถ่านเพื่ออะไรกันแน่ครับ ผมคิดว่าคำตอบมันน่าจะอยู่ในสองกลุ่มหลักๆนะครับคำตอบแรกก็คือคุณเผาถ่านเพื่อที่จะใช้เองครับสองเลยก็คือคุณเผาถ่านเพื่อจัดจำหน่ายครับโดยวันนี้ผมจะแยกนะครับการเผาถ่านยั่งยืนเป็นสองประเภทนี้ครับ หนึ่งเลยนะครับคือเผาถ่านเพื่อใช้เองนะครับหรือว่าใช้ในงานเกษตรของเรานะครับ สำหรับใครที่ทำเกษตรอยู่นะครับผมแนะนำอย่างยิ่งนะครับถ้าเกิดคุณมีเวลาว่างนะครับผมแนะนำให้คุณเผาถ่านครับเพราะประโยชน์ของการเผาถ่านนั้นมันมีมากเสียเหลือเกินครับไม่ว่าคุณจะสามารถใช้น้ำส้มควันไม้จากการเผาถ่านหรือแม้กระทั่งคุณสามารถที่จะใช้ในส่วนของตัวถ่านเองนะครับซึ่งมีประโยชน์ต่อพืชมากนะครับมันอาจจะย่นระยะเวลาในการทำเกษตรของคุณไปได้อีกถ้าเกิดคุณรู้จักการใช้ประโยชน์จากน้ำส้มควันไม้และการใช้ประโยชน์จากถ่านครับหากมองความยั่งยืนของการเผาถ่านประเภทนี้ผมแนะนำให้คุณเผาถ่านในบริบทที่ถูกต้องครับ บริบทในที่นี้ผมหมายถึงการตั้งที่ถูกที่ของเตาเผาถ่านของคุณนั่นเองครับคือถ้าเกิดว่าคุณไปตั้งเตาเผาถ่านในที่ที่มันไม่เหมาะสมเช่นไม่มีไม้นะครับหรือว่าอยู่ในพื้นที่ไม่ใช่พื้นที่เกษตรแน่นอนครับคุณไม่สามารถที่จะเผาถ่านได้ตลอดทั้งปีเพราะคุณไม่รู้จะเอาไม้จากไหนเนื่องจากว่าคนที่เขาอยากจะเผาถ่านเนี่ยบางคนไม่ได้ตระเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าครับว่าดีขึ้นดีขึ้นมาอยากเผาถ่านขึ้นมานะครับไปทำเตาเผาถ่านแต่ลืมคิดไปครับว่าไม้ที่เอามาใช้ในการเผาถ่านนั้นเอามาจากไหนดังนั้นผมแนะนำให้สำหรับมือใหม่ที่ต้องการเผาถ่านใช้ในงานเกษตรคุณจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องอยู่ในบริบทที่ถูกต้องครับ เพราะไอ้บริบทที่ถูกต้องเนี่ยครับมันจะนำพามาซึ่งวัตถุดิบอันสำคัญนั่นคือไม้ครับทุกคน ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับบ้านผมอยู่ภาคใต้นะครับสมมุติผมเริ่มได้จะเผาถ่านวันนี้นะครับโดยผมไม่ได้คิดในเรื่องของการเตรียมวัตถุดิบในการเผาถ่านเลยนะครับแต่ผมอยู่ในภาคใต้นะครับสวนยางมีเยอะแยะมากมายครับไม้ฟืนเนี่ยมันตกลงมาเนี่ยก็ไม่มีใครเอาไปใช้ประโยชน์อะไรครับแต่ก่อนเนี่ยคนโบราณก็เอาไม้ฟืนไปใช้ในการหุงต้มใช่ไหมแต่ปัจจุบันนี้มันไม่มีใครใช้ไม้ฟืนแล้วครับทุกคนเกษตรกรชาวสวนยางเราเองเนี่ยก็ยังใช้แก๊สเลยนะฮะดังนั้นไม้ฟืนที่ตกอยู่ตามสวนยางพารานั่นคือทรัพย์สินอันมีค่าของเราเลยครับเราสามารถที่จะไปเก็บไม้ฟืนมาเผาได้ตลอดทั้งปีครับยิ่งหน้าฝนเราไม่ต้องกังวลเลยครับเพราะว่าลมพัดแรงทำให้กิ่งยางพารานะครับตกลงมาเป็นมหาศาลเราสามารถที่จะไปเก็บมาเผาได้ทั้งปีอีกหนึ่งอย่างครับถ้าเกิดคุณอยู่ในบริบทที่ถูกต้องนะครับยกตัวอย่างเช่นคุณอยู่ในบริเวณที่มีไม้ผลเยอะๆนะครับเวลาเกษตรกรเขาตัดแต่งกิ่งไม้ผลนะครับเขาก็ไม่ได้เอาไปไหนนะครับดีมากก็เอาไปทำฟืนนะครับคุณอาจจะไปเอากิ่งไม้พวกนั้นมาใช้ในการเผาถ่านก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับถ้าเกิดคุณอยู่ในบริเวณที่มีการปั้นกะทินะครับหรือว่าทำน้ำกะทินะครับคุณก็สามารถที่จะเอากะลามะพร้าวนะครับมาใช้ในการผลิตถ่านของคุณเพื่อใช้เองในครัวเรือนครับ เห็นไหมล่ะครับการอยู่ในบริบทที่ถูกต้องนะครับสำหรับการเผาถ่านมันก็เป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคนเผาถ่านเลยครับคุณแค่อยู่ในบริบทที่ถูกต้องก็สามารถที่จะมีไม้เผาตลอดทั้งปีครับดังนั้นผมมองว่าการเผาถ่านประเภทแรกนะครับถ้าเกิดคุณอยู่ในบริบทที่ถูกต้องความยั่งยืนของคุณก็เป็นเรื่องง่ายดายครับ ประเภทที่สองนะครับก็คือการเผาถ่านเพื่อจัดจำหน่ายครับ การเผาถ่านเพื่อจัดจำหน่ายนะครับคุณจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดูในเรื่องของวัตถุดิบนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของการตลาดนะครับเพราะสองอย่างนี้จะต้องสมานฉันท์กันนะ <laughs> ก็คือว่าต้องต้องไปด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเผาถ่านนะครับแต่คุณไม่รู้จะเอาไม้มาจากไหนมันจะทำให้เกิดปัญหาแล้วฮะเพราะว่าเผาถ่านมันจำเป็นที่ต้องใช้ไม้ครับ ดังนั้นเนี่ยผมแนะนำสำหรับคนที่ต้องการเผาถ่านเพื่อจัดจำหน่ายนะครับให้คุณปลูกป่าไว้ก่อนเลยฮะการปลูกป่านะครับมันจะทำให้คุณมีไม้เผาตลอดทั้งปีนะครับถ้าเกิดคุณจะยึดอาชีพนี้เป็นหลักแล้วนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องตะเตรียมไม้ไว้ก่อนครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อคุณมีป่าของคุณแล้วนะครับคุณจะเผาถ่านเมื่อไหร่คุณจะต้องการไม้ชนิดไหนคุณก็สามารถที่จะควบคุมได้ ซึ่งนั่นมันหมายถึงการควบคุมผลผลิตของคุณด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณทำให้ถ่านของคุณมีประสิทธิภาพสูงลูกค้าของคุณก็จะอยู่กับคุณได้นานครับ และแน่นอนครับการที่จะทำให้ถ่านมีประสิทธิภาพสูงไม้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันครับ ดังนั้นคุณสามารถจะตระเตรียมในไม้ที่ใช้ในการเผาถ่านได้อย่างสบายๆเลยครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการที่จะปลูกป่าผมแนะนำให้คุณ ซื้อไม้ครับ ซึ่งการซื้อไม้นะฮะมันเป็นการทำที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ เพราะราคาไม้ที่โรงงานเนี่ยจะไม่ค่อยนิ่งครับ บางครั้งเนี่ยก็จะพุ่งสูง บางครั้งก็จะต่ำลงนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง บาทหรือว่า แปดสิบ สตางค์เนี่ยถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งไอราคาไม้เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ครับ แต่ว่าราคาถ่านเนี่ยอยู่ดีๆก็ไปขึ้นมันก็กระไรอยู่นะครับทุกคน ดังนั้นผมมองว่าถ้าเกิดคุณต้องการที่จะทำถ่านให้เป็นอาชีพ คุณต้องมองเรื่องนี้เป็นสำคัญเช่นเดียวกันครับ สำหรับผมนะครับการทำถ่านเพื่อจัดจำหน่ายนะครับ คุณจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปลูกป่า ถ้าเกิดคุณไม่ปลูกป่า คุณก็ซื้อไม้ครับ ซึ่งถ้าเกิดมองถึงความยั่งยืนแล้วปลูกป่ายั่งยืนกว่าครับ มีหลายคนถามอ้าวโดนบ้านฉันไม่ได้มีสวนยางพาราบ้านฉันไม่ได้มีชีวมวลเยอะอะไรขนาดนี้ ฉันเผาถ่านอย่างไร ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับทุกคนว่าการเผาถ่านเนี่ยมันไม่ใช่อาชีพสำหรับทุกคนนะฮะดังนั้นเนี่ยคนที่ไม่มีทรัพยากรหรือว่าชีวมวลในการเผาถ่านเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้คุณเผาถ่านครับเพราะมันจะยุ่งยากมากนะครับเช่นผมตอนทำแรกๆเนี่ยก็จับแนวทางไม่ถูกนะครับว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนะครับนึกขึ้นได้ว่าบ้านผมมีสวนยางพาราเยอะก็ไปเอากิ่งยางพารามาใช้เผานะครับ สรุปนะครับเผาถ่านอย่างไรให้ยั่งยืน ผมก็อยากให้คุณลองมองย้อนกลับไปดูว่าคุณเผาถ่านเพื่ออะไรกันแน่ครับถ้าเกิดคุณเผาถ่านเพื่อใช้ในครัวเรือน ผมมองว่าคุณอยู่ในบริบทถูกต้องนะครับมันก็สามารถทำให้คุณเผาถ่านได้ตลอดทั้งปีนะครับความยั่งยืนของการเผาถ่านมันบอกถึงความยั่งยืนในครอบครัวของคุณด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะลดนะครับการซื้อก๊าซมาใช้ในการหุงต้ม ก็ทำให้คุณมีเงินก้อนนี้เหลือเอาไปใช้ทำอย่างอื่นได้ด้วยครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นความยั่งยืนหนึ่งอย่างในการดำรงชีวิตของเราด้วยนะครับเพราะว่าเงินส่วนนี้เราสามารถที่จะเอาไปลงทุนต่อยอดในส่วนอื่นได้ครับหลายคนบอกเออมันจะสักกี่ตังค์นะก็คือก๊าซหุงต้มเนี่ยมันจะสักกี่ตังค์กันเชียวนะครับก๊าซหุงต้มมันเป็นสิ่งที่คุณต้องใช้ทุกวันนะครับเพราะคุณต้องปรุงอาหารถ้าเกิดว่าอายุของคุณอยู่ แปดสิบ ปีอย่างเงี้ยฮะ คุณซื้อก๊าซหุงต้มไปเท่าไหร่เงินก้อนนี้เอาไปลงทุนอะไรได้ตั้งเยอะแยะนะครับดังนั้นถ่านก็เป็นพลังงานทดแทนที่น่าใช้อยู่ทีเดียวครับถ้าเกิดคุณมีบริบทที่เอื้ออำนวยครับ คุณอาจจะเห็นด้วยกับผมหรือคุณไม่เห็นด้วยกับผมไม่เป็นไรครับขอเพียงคุณนำเสนอความคิดของคุณด้านล่างคลิปนี้นะครับผมยินดีที่จะรับฟังคุณทุกความคิดเห็นครับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งดูคลิปผมมาจนจบนะครับผมหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ